โอเคนะครับขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยวันนี้ผม <coughs> ช่อง Seven Call นะครับ นี่ก็เป็นคลิปที่ผมแบบ กลับมาเล่น Free Fire นะ ในแบบ YouTube ที่ผมสร้างใหม่นะ YouTube เก่าผมหายนะครับ พร้อมหายพร้อมกับ ID ผมด้วย วันนี้ก็อยู่กับ ID น้องผมนะครับ ซึ่งผมก็ไปดันมาแล้วนะครับ มาที่44แล้วกันนะครับ แล้วก็ผมว่าเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนชื่อ ช่องนะครับ ใหม่นะเพราะว่า Seven Call มันมีคนหาไม่เจอนะ ผมน่าจะไปเปลี่ยน เป็นการเล่นรอบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้
I trained myself for this on
แบบผมหาย
I will ensure the Yagami name lives on.
ไปนานเหมือนกันนะ ครับ ที่ยังไม่เล่นครั้งนี้เนี่ยหายไปแบบ
ไปตรงนั้น
นานเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้ 2-3 เดือนน่ะ นะครับ ผมอาจจะเล่นกากหน่อยนะครับปกติผมกากอยู่แล้วนะ แล้วแบบ กูไม่ได้เล่นมานานอย่างเงี้ยก็ต้องแบบ
ไปตรงนั้น
First blood.
เคแตกนะครับ
พบศัตรูแล้ว
เพื่อนเราล้มว่ะ
ช่วยด้วย
ไปชุบเพื่อนก่อนนะครับ
ไปตรงนั้น
Double kill.
ไป โอ้ยเฮ้ยข้างบนก็มี
Triple kill. Ace!
Time to get some pizza and regroup.
ไปตรงนั้น
แล้วก็คลิป เฮ้ยมาถึงกระโดดเลยว่ะ แล้วก็คลิป ยิงจากตรงนู้น
ช่วยด้วย
แล้วก็คลิปเกมอาร์คนะครับ คลิปอาร์คเนี่ยผมขอรอสกอตเอิร์ธนะครับ
พบศัตรูแล้วช่วยด้วย
ผมจะกลับมาทำให้นะครับ มันน่าจะเป็นอันใหม่นะใหม่ล่าสุดเลย
First blood.
นะครับเดี๋ยวเรามาดูเพื่อนกันเลยดีกว่า
Double kill.
เรียบร้อยนะครับ BMW
Triple kill.
ได้คิวแล้วก็ตายนะครับ
Time to get some pizza and regroup.
มาถามว่าผมมีเกม
ของอยู่นี่
ผมแบบก็เล่นหลายเกมจัดเลยนะ
อยู่รวมกันไว้
ก็มีทั้ง ROV มีทั้ง Free Fire นะครับ มีทั้ง Ark นะ มือถือจะพังตอนไหนไม่รู้แล้ว
อยู่รวมกันไว้
Thanks.
เฮ้ย ขึ้นหัวว่ะ
First blood.
กูไม่ได้โชว์สเต็ปเลย ไอ้เหี้ยฝั่งนู้น <coughs> ไล่ยิงกูจัด แล้วดูฝั่งเรา นั่งหลบศัตรู
Double kill.
พลาดครับ
Time to get some pizza and regroup.
เล่น UMP บ้างดีกว่านะครับ
ไปตรงนั้น อยู่รวมกันไว้
First blood.
บนมานี่ แตก เฮ้ย คนหลังมาว่ะ <coughs>
Double kill.
ต่อเลยครับ เดี๋ยวขอตัดไปตอนเข้าเกมเลยแล้วกัน นะครับ อันนี้ก็เกมสุดท้ายนะครับ ของเกม
ไปตรงนั้น ไปตรงนั้น
แล้วก็ผมเป็นสายฟรีครับเกม Free Fire นะครับ คือไม่เคยเติมในเกม Free Fire เลยนะ แต่ RoV ผมเติมอยู่นะครับเป็นเติมไวรอนพาร์ทนะ แต่ Free Fire ไม่เคยเติมเลยนะ โคตรเดิมปะวะ เดิมปะเนี่ย
First blood. Double kill.
พี่หลบไปไหนวะ เฮ้ย ทำเป็นแอค
Triple kill.
ปาบโดนต่อย โดนฟันตาย
Thanks.
ต้องจริงจังแล้ว ไม่จริงจังหรือแพ้แน่นะครับ
First blood. Double kill.
ระวังหลังด้วย
Double kill. Triple kill.
เฮ้ยมันมาแล้วเพื่อน
ระวังหลังด้วย
โอ้ เพื่อนเอ้ยยังไม่ดูหนังเลย
ไปตรงนั้น
ไปครับ หาภาพบรรยากาศไปด้วยไปเลยแล้วกันแป๊บนึง นี่เอาไว้ไปติดเป็นหน้าปกคลิป ครับ ไปกันต่อนะครับ ยังไม่ได้ skill เลยรวมซะละ
Thanks.
โดน
First blood. Double kill. Double kill.
แล้วก็คิงนะครับ น่าจะรอไปก่อนละกันนะครับ เพราะว่า ออกุสก็เล่นนะ Roblox เจ็บ เจ็บนะเนี่ย
First blood.
โอ้ยเพื่อน
ช่วยด้วย
ช่วยหน่อย เฮ้ยดู แม่ง โคตรอนิเมะ แผ่รังสีสีเขียว เกมนี้ใช้ลูกซองเลยแล้วกัน โอเคนะครับ ก็ขอปิดคลิปไปเลยแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
Double kill.
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ